ป่าที่ปลายทำท่อน้ำดีมีรอย รักลูกรักเมียให้เลิกกินเสียประดีบคอย พี่จ๋าอย่าปล่อยให้พยาลายมันลง
โรงพยาบาลบ้านหลวงร่วมกับเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอบ้านหลวงขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบ้านหลวงทุกท่านเข้ารับบริการตรวจคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดีโดยการอัลตราซาวด์ ในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยจะเริ่มการตรวจกลุ่มเสี่ยงสูงก่อนเป็นอันดับแรก สถานที่ให้บริการตรวจคัดกรองคือโรงพยาบาลบ้านหลวงจังหวัดน่าน โครงการศึกษาและบำบัดโรคมะเร็งท่อน้ำดีอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านเป็นโครงการในพระราชดำริของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ผลการศึกษาที่ผ่านมาเราพบว่าอำเภอบ้านหลวง พบผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ผลการดำเนินงานโครงการตลอด ห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่า สามารถวินิจฉัยผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดี และระยะก่อนเป็นมะเร็งได้ถึง สี่สิบแปด คน ผู้ป่วยที่เข้าร่วมโครงการมีอายุยืนยาวมากขึ้นโดยเฉลี่ยจาก หก เดือนเป็น สามสิบ เดือน นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ป่วยที่พบระยะก่อนมะเร็งและได้รับการรักษาสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ใน สอง ปีแรกทีมวิจัยยังพบอีกว่าผู้ป่วยที่ตรวจพบว่าท่อน้ำดีขยายหรือมีพังผืดที่รอบท่อน้ำดีจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งท่อน้ำดีมากขึ้นกลุ่มที่เป็นญาติสายตรงกับผู้ป่วยมะเร็งจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งท่อน้ำดีมากขึ้น และยิ่งมีอายุมากขึ้นก็ยิ่งมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งท่อน้ำดีมากขึ้นตาม ถึงแม้ว่าสาเหตุของการเกิดมะเร็งท่อน้ำดีของอำเภอบ้านหลวงจะยังไม่กระจ่างชัดนักแต่เราพบว่าผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีจำนวน ยี่สิบสอง รายของอำเภอบ้านหลวงมีการตรวจพบว่าเคยติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับซึ่งแสดงให้เห็นว่าพยาธิใบไม้ในตับยังเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของพื้นที่อำเภอบ้านหลวงของเรา ในการดำเนินการตรวจคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดีโดยอัลตราซาวด์นั้นเราจะดำเนินการตรวจในกลุ่มเสี่ยงสูงก่อนซึ่งกลุ่มเสี่ยงสูงหมายถึงกลุ่มที่มีประวัติญาติสายตรงเป็นมะเร็งท่อน้ำดี กลุ่มที่อัลตราซาวด์พบว่าท่อน้ำดีขยายและ กลุ่มที่อัลตราซาวด์พบว่ามีพังผืดรอบท่อน้ำดี กลุ่มเสี่ยงสูงทุกท่านจะได้รับการตรวจอัลตราซาวด์ทุกหกเดือนส่วนกลุ่มเสี่ยงต่ำจะได้รับการตรวจอัลตราซาวด์ทุกหนึ่งปี ผู้ที่มีผลอัลตราซาวด์ผิดปกติจะได้รับการตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลน่านหรือโรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการตรวจและค่าเดินทาง สำหรับผู้ที่รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคจะได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการรักษาและค่าเดินทาง พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบ้านหลวงครับสำหรับมะเร็งท่อน้ำดี รู้เร็วรักษาได้เพิ่มโอกาสรอด ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญทุกท่านโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงสูง เข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดีในวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ณ โรงพยาบาลบ้านหลวง ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลบ้านหลวง หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพใกล้บ้านท่าน ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลบ้านหลวง และเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอบ้านหลวงครับ
ให้แม่ทักสักหน่อย ป้าที่ปลายตำท่อน้ำดีมีรอย รักลูกรักเมียให้เลิกกินเสียประดีบคอย พี่จ๋าอย่าปล่อยให้พยาไลมันลง